วันนี้ครูม่อนก็จะกล่าวถึง การเลือกทำเลที่จะปลูกมะละกอ น้ำเป็นหัวใจสำคัญของการเกษตร มะละกอก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นพืชที่ต้องการน้ำ ถ้าหากว่าท่านเลือกทำเลที่จะปลูกเรียบร้อยแล้ว บริเวณที่เราจะเลือกนั้นอยู่ใกล้แหล่งน้ำหรือไม่ ถ้าหากว่าอยู่ใกล้แหล่งน้ำเช่นเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติหรือคลองชลประทานก็ดี ก็จะทำให้เราประหยัดต้นทุนตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ ที่เมื่อเราได้แหล่งน้ำเรียบร้อยแล้วสามารถที่จะมีน้ำที่จะหล่อเลี้ยงมะละกอของเราทั้งปีแล้วนะครับ เราจะเอาน้ำขึ้นมา รดในแปลงของเราได้อย่างไรนะครับ ในส่วนนี้เขาก็ใช้อุปกรณ์และเครื่องมือที่มีอยู่ง่ายๆนั่นก็คือใช้ เครื่องสูบจากรถไถเดินตาม ก็จะ ปั๊มน้ำ จากน้ำคลองนะครับ จากน้ำแม่น้ำนะครับขึ้นสู่บริเวณที่เราจะปลูกนะครับ ขึ้นไปบริเวณเขานี้นะครับเพราะฉะนั้น นอกจากที่เราจะได้ ดินบริเวณที่เป็นเนินเขาแล้วนะครับ การเลือกบริเวณที่อยู่ใกล้แม่น้ำก็มีความจำเป็นและความสำคัญ หากว่าบริเวณนั้น มีแหล่งน้ำ หนองน้ำน้ำบาดาลนะครับคลองชลประทานก็จะทำให้ความสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกทำเลก็มีความสำคัญอย่างสูงทำเลนั้นนอกจากจะได้ดินดี ดินร่วนดินซุยแล้วนะครับ น้ำปริมาณที่มากพอ น้ำที่มีปริมาณเพียงพอตลอดทั้งปีก็มีความสำคัญ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่า จำเป็นต้องมีระบบน้ำไหมในเมื่อเราเช่าที่ดินเขาเรามาชั่วคราวนะครับ พอ 2-3 ปีแล้วนะหมดสัญญาเช่าเราก็ต้องเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางต่อไปเราจะทำยังไง เดี๋ยวไปดูระบบน้ำ กันนะครับท่านผู้ชมดูกันแล้วกันนะครับ จากมาน้ำขึ้นมาขึ้นบนเนินนี้มันสูงเท่าไหร่ ไอ้เครื่องเล็กๆนะครับ จากรถไถเดินตามนี้ก็สามารถดันน้ำ ท่อ 2 นิ้วขึ้นไปได้สูงเช่นเดียวกัน นับว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ นะครับ เพียงแต่ว่าเราจะต้องจ่ายเงินค่าน้ำมันบ้างเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับหลังจากที่ดันน้ำจากท่อ 2 นิ้วขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงปลายก็จะเปลี่ยนลดขนาดลงมาเป็นท่อนิ้วครึ่ง เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดู น้ำนะครับ และการจัดการน้ำ ที่จะไปรดต้นมะละกอของเรานะครับซ้ายมือตรงนี้ก็เป็นน้ำ ที่เราดันขึ้นมาจากบริเวณแม่น้ำนะครับ พอมาถึงตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็ลดขนาดจาก 2 นิ้วเป็นนิ้วครึ่ง แล้วก็แยกแปลงนะครับแปลงที่ขึ้นไปตรงนั้นก็คือแปลงที่อยู่ด้านบน แปลงที่อยู่ด้านขวามือนั้นก็คือแปลงที่อยู่ด้านล่างนะครับเราก็แยกแปลง ซ้ายขวานะครับเดี๋ยวเราจะไปดู ท่อน้ำนะครับ การบริหารจัดการน้ำปกติแล้วสวนมะละกอก็จะมีระบบน้ำ ในการใส่สปริงเกอร์นะครับแล้วก็ฉีด ต้น1ต้น1หัวเป็นแถวเป็นแถวไปเลยแต่เนื่องจากว่าภูมิประเทศของเรานั้นเป็นภูเขานะครับ เราก็เลือกใช้วิธีหนึ่งก็คือ ใช้สายยางในการฉีดรดนะครับ หลังจากที่เราผ่านท่อเมนจาก2นิ้วนะครับเข้าแปลงก็เป็นนิ้วครึ่งเรียบร้อยแล้วเราก็ต่อ เราก็มาถึง3ทาง3ทางนี้ก็จะเปลี่ยนจากนิ้วครึ่งไปเป็น1นิ้วแล้วก็มีวาล์วมีบอลวาล์วสำหรับปิดเปิดนะครับแล้วก็มีข้อต่อ เกลียวในเกลียวนอกนะครับจากนั้นเราก็ เอา ท่อพลาสติกนะครับขนาด1นิ้วสำหรับเดินรถนะครับทีละต้นทีละต้นลักษณะนี้ ก็อาจจะลำบากบ้างแต่ว่า ก็ปรับตัวไปตามสภาพนะครับใช้ท่อขนาดนี้เราก็รดนะครับเราก็ทำไว้หลายๆจุดนะครับเพื่อที่จะสะดวกในการรดน้ำ แปลงนี้เขาก็ มีความเฉลียวฉลาดอย่างสูงนะครับเขาก็บริหารจัดการโดยการใช้ รดน้ำทั้งต้นทุเรียน และก็ต้นมะละกอไปพร้อมๆกันนะครับลิ้นจี่ที่กำลังออกดอกออกผลนี้เขาก็ไม่ตัดเพื่อให้ร่มเงานั่นเองนะครับสอดคล้องกับระบบนิเวศวิทยาของเรานั่นก็คือสิ่งมีชีวิตอาศัยร่มเงาซึ่งกันและกันนะครับป้องกันโรคป้องกันภัยบริเวณภูเขามันก็จะมีลมภูเขาลมหุบเขานะครับต้นไม้ที่เราปลูกใหม่นี้มันก็อาศัยต้นไม้รุ่นพี่ในการบังลมบังแดด กระจายความชื้นแชร์ความชื้นนะครับร่วมกันในลักษณะนี้เพราะฉะนั้น ในเมื่อ พืชบางอย่างนั้นมันเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลเปลี่ยนแปลงไปตามภูมิอากาศจากที่เคยออกดอกแล้วก็ไม่เคยออกดอกแล้วก็ไม่ให้ผลเราก็จะเป็นต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จึงปลูกทุเรียนนะครับแล้วค่อยตัดต้นลิ้นจี่ออกทีหลังการตัดตรงนี้ก็ไม่ใช่ตัดทีเดียวเลยนั่นก็คือเราก็ต้องรอให้ลิ้นจี่เหล่านี้ออกผลนะครับเพราะฉะนั้นการปลูกทุเรียนใน1ปีแรก ต้นก็ยังเล็กอยู่ยังใช้ไม่ได้เราก็ต้องเลี้ยงลิ้นจี่เพื่อจะเป็นแหล่งรายได้ต่อไปนะครับในทำนองเดียวกันลิ้นจี่ก็เป็นพี่เลี้ยงให้ร่มให้เงา ช่วยให้ต้นทุเรียนของเรานั้นยืดยาวและก็โตนะครับ ป้องกันลมนะครับกระจายความชื้นก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราโตเร็วในทำนองเดียวกันเราก็ ปลูกมะละกอเพื่อให้มีรายได้ระหว่างที่เรารอผลผลิตอันนี้ นะครับท่านไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเจ้าของสวนโดยตรง เป็นเจ้าของที่ดินโดยตรง แต่สามารถใช้ความรู้ที่ได้จากการดูคลิปนี้ไปเช่าพื้นที่นะครับในการปลูกมะละกอก็ได้ เพราะว่า มันก็มีจุดหรือมีช่องว่างที่ให้เราปลูกได้นั่นก็คือช่องว่างระหว่างต้นเราทำอะไร นะครับ ถ้าเราทิ้งไว้เฉยๆหญ้ามันก็ขึ้น แต่ถ้าให้เขาเช่าหรือให้เขาปลูกมะละกอแล้วก็ดูแลต้นทุเรียนให้เราด้วยนะครับ เราก็ยิงปืนครั้งเดียวได้นก2ตัว นะครับ ก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเรานั้นมีผู้ดูแล มีคนเอาใจใส่รดน้ำรดปุ๋ยให้นะครับ และพื้นดินของเรานั้นก็ไม่รก นะครับ ก็ลองนำแนวคิดนี้ไปใช้ดูนะครับ ท่านอาจจะเกิดอาชีพใหม่ มีรายได้ใหม่เพิ่มมากขึ้นนะครับหากเป็นที่ชอบใจพอใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ครับ